โอ้โห big win big win มาเลยทุกคน 1,200 1,300 1,400 1,500 super win อย่างน้อยตอนนี้รอบนี้วายเยอะอย่างน้อยเลขเยอะแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Poison Apple นะครับผมเป็นเกมจากค่าย BNG นะ เกมนี้เริ่มต้น bet แค่ 3 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยแค่ 270 แค่นั้นนะครับ ในราคาเริ่มต้นนะ แต่วันนี้ผมจะมาเริ่มซื้อที่30 แล้วกันนะทุกคน bet 30นั้นเราต้องซื้อทีละ 2,700 นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกำไรไหมนะ เดี๋ยวรอบแรกรอบนี้ผมจะซื้อไปก่อนนะฮะ นี่มาแล้ว free spin แล้วมันก็จะมาสุ่มให้เราอีกรอบนะ ว่าเราจะได้ free spin กี่รอบนะทุกคน ตอนนี้เราจะได้7 7 7 รอบโอเค ได้ 7 รอบกำลังดีฮะกลางๆ แต่สูงสุดก็คือ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ free spin เกมนี้พิเศษที่สุดก็คือนี่ฮะ Y โอ้โหช็อตแรกมา 322 ถ้า Y ตรงกลางออกมานะครับ แล้วมันจะสะท้อน Y ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ นี่มันจะเพิ่ม Y ให้เป็น 2 ฝั่งเท่ากันนะ ถ้า Y แถวกลางออกมานะทุกคน โอเค นี่แถวกลางออกมาอีกแล้ว แล้วก็เป็น Y 2 แถวด้านข้างเห็นไหมสะท้อนกัน ทุกคนนี่ big win ไปแล้วครับทุกคนรอบนี้ช็อตนี้ได้เท่าไหร่คูณ3เนี่ยนะเดี๋ยวผมบอกอีกที super win 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000พุ่งแล้ว mega win 2,200 2,300 2,400 2,500 2,587 ยอดชนะรวม 3,054 นะ ก็คือเกินทุนของเราที่เราซื้อ free spin ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เหลืออีก3 free spin นะทุกคนในทุกครั้งที่ free spin เอ้ยทุกครั้งที่การหมุน free spin เนี่ยเราจะเพิ่มตัวคูณไปทีละ 1 นะครับ โอเค รอบนี้ชนะไปทั้งหมด 3,150 นะ ถือว่าได้กำไรนิดหน่อยนะ ไม่ขาดทุน เดี๋ยวผมจะซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะยังได้กำไรอยู่ไหมนะ การซื้อ free spin เนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงอยู่นิดหน่อยนะทุกคน เพราะมันใช้ทุนค่อนข้างแบบสูงนะ ถ้าใครทุนน้อยก็ซื้อทีละน้อยได้นะ เพราะว่าเริ่มต้นแค่ 270 แค่นั้นนะ เดี๋ยวเรามาหมุนสุ่ม free spin กันอีกทีนะ ขอ 10 ได้ไหม10 5เหรอ ไม่เออ <laughs> ถอยกลับ มีถอยกลับด้วยได้ 7 นะครับ ได้ทั้งหมด 7 ครั้งเท่าเดิมเมื่อกี้นะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คูณ 1 โอเค สวย เราได้ Y เยี่ยม ช็อตแรก 52 นะ คูณ 1 ช็อตที่ 2 ได้ไปเท่าไหร่ฮะ รอบนี้ 690 นะ โอเคก็เยอะอยู่นะ ในแค่คูณ 2 นะ 742 นะครับตอนนี้ ทุนของเราก็คือ 2,700 นะ อย่าลืมต้องให้ได้เกินนั้นนะ จะถือว่าเป็นกำไร นี่นี่นี่ Y มาแถวกลาง โอเค รอบนี้น่าจะได้ โอ้โห big win big win มาเลยทุกคน big win มาแล้ว 1,300 ไปแล้ว 1,400 1,500 super win ครับทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะได้ไม่เยอะนะช็อตนี้ แต่มันดันได้เยอะเฉยเลยว่ะ 1,935 ยอดรวม 2,677 นะ เกือบจะเท่าทุนแล้วครับ อุ้ยแต่รอบนี้วายมาค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน รอบนี้ big win ไปอีกแล้ว 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 super win อย่างน้อยตอนนี้รอบนี้วายเยอะอย่างน้อยเลขเยอะแน่นอนครับ ไปแล้ว 2,001 2,002 mega win ไปแล้วครับ 2,400 2,500 2,600 2,700 2,800 2,900 3,000 ทะลุ 3,000 ไปแล้วครับ 3,132 ยอดชนะรวมของเราคือ 5,800 กับอีก 9 บาทนะครับ หมด free spin ไปละ รอบนี้เราได้ทั้งหมด 5,809 บาทนะทุกคนโหรอบนี้กำไรค่อนข้างเยอะเลยนะ เราหมุนมา 2 รอบเราได้กำไรทั้ง 2 รอบเลยนะ แค่รอบแรกเราได้น้อยหน่อยนะครับ เกมนี้ครับ ใครอยากเล่นนะครับ Poison Apple 2 นะ ค่าย BNG นะ เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย